ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Yamaha NMAX นะครับตัว 2020 นะครับวันนี้ติดตั้ง 2 รายการก็คือนะมีไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวหลังครับเป็น LED นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าก่อนเลยครับก็คือซึ่งของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ซึ่งของเดิมจะเป็นแค่หลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ จะเป็นแค่ไฟเลี้ยวนะปกตินะครับ ค่อนข้างกินไฟนะเวลาเราเปิดนะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นชุดหลอดไฟเลี้ยว LED ก็คือจะเป็น ชุดวงจรแล้วก็เปลี่ยนหลอดเป็น LED นะครับก็คือจะให้แสงสว่างที่มากขึ้นแล้วก็กินไฟที่น้อยลงนะครับ พอเดี๋ยวเราเริ่มครับเปิดด้วยกุญแจครับก็จะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ ครับอันนี้คือลูกค้าเลือกเป็นสีไอซ์บลูนะครับก็คือเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ก็เมื่อเปิดไฟแล้วครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ก็สว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีไอซ์บลูเหมือนเดิมนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าแสงชัดเจนแน่นอนครับ ครับอันนี้ก็เป็นไฟผ่าหมากเดิมของรถนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับด้านหลังต่อเลยครับก็คือเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวเป็นหลอด LED ครับซึ่งของเดิมเป็นหลอดไส้เช่นกันนะครับก็คือจะค่อนข้างกินไฟหน่อยนะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็น LED นะครับก็คือจะ ประหยัดไฟมากขึ้นแล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับ ไปดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ไฟพามาครับ ก็โอเคครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับเป็น NMAX ตัวเก่าตัวใหม่นะครับทำได้หมดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ